ขอต้อนรับทั้งสองทีมครับเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับคู่สุดท้ายเหมือนกันครับ ตอนนี้ต้องเสี่ยงทายแล้วครับว่าเสื้อสีเหลืองเนี่ยเหมือนกันครับตอนนี้จะเป็นบางลำเจียกหรือเป็นทางด้าน เพื่อนบอยครับอ้าวครับหวยไม่ตกอยู่ที่ทางด้านบางลำเจียกครับ วันนี้เลือกเสื้อสีเหลืองมานะครับก็ซ้ำกันครับ ไปทางด้านบางลำเจียกจะได้เริ่มเคลียร์ก่อนครับ บอลอยู่ทางด้านกลาง โดนแย่งไปจากเท้าเลยครับ เต หวางยาวมาข้างหน้าลูกนี้ก็ลึกไปถึงข้างหลังเลยครับ เก็บได้ครับแล้วดูหมุนหนีออกมาทางด้านซ้ายรออยู่ครับช้างช่วงนี้ต้องบอกว่า ทั้งสองทีมเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนแน่นอนครับเพื่อนบอยเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นในส่วนของลีกวันอาทิตย์แล้วครับส่วนบาลัมเจตเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับเก้าแมตช์ในลีกเนี่ยเก็บแต้ม ทุกแมตช์ครับแล้วก็ชนะทุกแมตช์ครับ ถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างจะร้อนแรงครับแล้วมาเจอกันวันนี้โหถูกคู่จริงๆครับทางด้านบาลัมเจตพบกับทางด้านเพื่อนบอยครับ คืนมาโกยปัดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เก็บได้ครับช้าง ให้มาทางด้านบอลโดยเฉพาะบอลเนี่ยนะครับแม่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ทำประตูทุกๆแมตช์ให้ทางด้านบาลัมเจียครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องจักร ผลิตสกอร์เลยครับ
ไอ้เหี้ยกั๊กไม่เสียวมากเหรอวะไอ้เหี้ย แม่งหักอีกรอบหนึ่งงานเข้าเลย เหี้ยไม่หายดีเลยจ้ะเครียดนะ
ขยับเข้าไปยิงลูกนี้ก็ติดกำแพงครับอีกทีจะซ้ำ ตัดได้แล้วจะสวนลูกนี้ก็ยังทำไม่ได้ มาตั้งกันใหม่ครับบาลัมเจียกมาทางด้านซ้ายครับกัด คือไปที่ผู้สาวตู้แล้วตอนนี้เป็น แต้ครับเนี่ยใช้เป็นมือหนึ่งเลยครับตอนนี้ของบาลัมเจียกครับ กัด ขอมาสั้นๆนะมาค่อยๆเล่นกันใหม่ครับ วันนี้ช้างเนี่ยลงมาต่ำหน่อยครับ จ่อมาตรงกลางทำชิ่งหนึ่งสองยังหมุนหนีได้ครับบอล แต่เล่นต่อไม่ได้เอ โอ้โหจังหวะนี้ ตัวสกัดออกข้างไปครับแล้วก็ได้ลูกพุ่มมาทางด้านขวาครับ โควต้าสามทีมเนี่ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ นครชัยพลาสติกสิงห์ขาวครับพีรพัฒน์ครับตอนนี้เหลือแค่ทีมเดียวครับคู่นี้ดูว่าใครจะเข้าครับ การแข่งขันในรอบสี่ทีมเนี่ยจะมีในวันพรุ่งนี้ครับคู่แรกเนี่ยหนึ่งทุ่มครับคู่ที่สองสองทุ่มครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะพักครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลยครับ พรุ่งนี้เนี่ยวันเดียวรู้เรื่องครับรอบสี่ทีมนั้นชิงชนะเลิศเนี่ยรู้เรื่องเลยครับว่าทีมไหนเนี่ยจะได้ครองแชมป์ ในส่วนของ SEVENSOC FA ครับครับ จากสมาชิกทั้งหมดนะครับทั้งหมดสามสิบสองทีมครับต้องบอกว่าตอนเนี้ยก็เข้ามาถึงถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ สามทีมที่ตกเท้าเข้ารอบไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพ ทุกทีมครับ
เอาแล้วพลิกมาได้ครับบอล ไหลมาลูกนี้น้ำหนักแหมมันขาดนิดนึงจังหวะนี้โอ้ ฟาวแน่นอนครับโอ้โห เออดูครับบาสลูกนี้ ยกเท้าสูงเกินไปครับแม่ดูครับอ่านนี่โอ้โหโมโหเลยครับจังหวะยกเท้าอ่านจะใช้หัวเล่นครับแม่จังหวะนี้บาสนี่ก็พยายามจะเล่นที่บอลแต่ว่านี่ครับโอ้เดินมาขอโทษกันครับจังหวะนี้ ก็ยังไม่โดนก็จริงนะแต่ว่ามันอันตรายครับแม่ถ้าโดนขึ้นมานี่เจ็บแน่ครับ โอ้อาก็เป็นแค่ลูกฟรีคิกเท่านั้นครับจังหวะนี้ครับของบางเจียครับ บอล เล่นลูกศูนย์ครับโอ้โหให้ไม่ดีแล้วอาจะสวนครับป๋าแต่หลบมาได้หรือว่าเจอสองคนให้ยังได้ทีทางซ้ายแต่ว่าไม่ถึงครับแม่กัดดักสวย จังหวะสอง โอ้โหแม่จะลุยไปลูกนี้ไม่ได้ครับ เอ ปั่นไปโอ้โหสามสองลูกนี้มา เพื่อนนี่ยังไม่ถึงครับบอลมันมาแรงไปนิดหนึ่งครับ โอ้คิกครับแต่สาดยาวโอ้โหคนลึกเลยครับมาจังหวะให้บอล เพื่อนก็เล่นยากครับจังหวะบอลมันมาโด่งครับ ขอสั้นๆครับแบงค์ ทิ้งยาวอีกทีหนึ่งแล้วจังหวะนี้อ่านมงได้ครับช้างตามมาเก็บต่อทางซ้ายครับ แม่จังหวะนี้ปั๊มแล้วเตะทิ้งออกไปได้ครับทางด้าน เพื่อนบอยเอากลับไปลื่นครับดักกลับมาได้เอ๊ะเจอลุมสองคนโอ้โห โดนดันจากข้างหลัง โอ้นี่กิ้งเป็นลูกขนุนเลยครับ
โอ้หน้าตาเลิกลักเลยครับ
ยิงไกลตรงนี้ไม่ผ่านครับจังหวะสอง ปล่อยให้ผู้สาประตูครับ สาดสวนขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วแต่แม่รับลูกนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้เล่นด้วยความมั่นใจเลยแต่ครับ อยู่ในช่วงทำผลงานได้ดีครับโอ้แล้วจิ้มที่บอลลูกนี้ชัดเจนครับได้เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับทางขวา ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโกย เปิดไม่ผ่านอ้าวยังลุยไปได้แล้วทางขวาเอายิงลูกนี้โอ้โหปัดเต็มมือแล้วผู้สาประตู จังหวะสุดท้ายครับโอ้ยังถือว่ายืนตำแหน่งได้ดีครับผู้รักษาประตูของทางด้านเพื่อนบอลแล้วเล่นสั้นครับกัด ให้ออกมาบอล ดูครับบอล จังหวะนี้ปั๊มแล้วเจอสามคนพลิกมาได้แล้วโดนสะกิดขาครับโอ้โหอัน ลูกนี้นี่โดนขาชัดเจนครับ
อ๋อผู้ตัดสินเนี่ยเตือนเลยครับทางด้านอันครับ จังหวะนี้นี่ตัดเกมชัดเจนเลยครับ
กำลังจะทะลุไปแล้วครับต๊อก อ่าแล้วครับมาดูครับฟรีคิกระยะค่อนข้าง ไกลครับแต่ว่าไม่แน่ครับ กำแพงเหลือสองครับ ชิปมาแล้วจะให้แบงค์ดูนี่โอ้โหไม่ได้ครับเออ่าจะสวนกลับครับกัด ให้ตรงกลางหัวช้าง ช้าง การ์ดบอล บางกันอยู่แล้วได้ครับข้ามฟากมาลูกนี้โอ้โหแม่ข้ามเสียงเลยครับอาแล้วบอลทะลุมาได้สองคนลุยมาแล้วยิงลูกนี้เสาแรกโอ้โหต้องปัดทิ้งครับเสาตู ทำกันสวยครับต้องชมกันนั้นบอลเลยครับโอ้โหแหวกตรงกลางมานี่ทะลุสองสามคนครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยยังได้เป็นลูกเตะมุมด้วยครับสำหรับทางด้านบางลำเจียกครับ เล่นสั้นครับบอล ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับกัด ขวาสุดว่างอยู่ครับ โอ้โหล้มตัวยิงครับโกลูกนี้ก็ไม่ตรงต่อครับ ทิ้งยาวขึ้นมาข้างหน้าครับไม่ผ่านอ่านครับหม่งทิ้ง จังหวะสองไปแย่งกันเองยังได้ครับบางลำเจียก ช้าง เอาให้บอลยากครับแล้วบาสดักมาลูกนี้ยิงเองแล้วโอ้โห มา จังหวะสุดท้ายครับผู้บอลยังเรียกว่ามันยัง เหินข้ามคานไปนิดเดียวครับโอ้โหลูกนี้ บาสก็มาตั้งป้อมรออยู่นานเลยครับจะได้ซัดครับอ่าไม่ตรงต่อครับ เล่นสั้นครับทางขวามาโกย บอล ให้ออกไปทางซ้ายครับจังหวะนี้บังกันอยู่แล้วได้ครับทางขวาครับ โกย ตัดเข้ามาแล้วเปลี่ยนแกนสวยทางซ้ายกัดเบิ้ลลูกนี้บอล จะไปต่อที่ที่บอลครับเข้าแม่นครับแล้วจะสวนกลับครับ โบ๊ทข้ามฟากออกมามาจับบอลได้ครับเอดูครับมาสเต็ปที่ลีลาแกแผ่วพราวจริงครับเอ เอเปิดฉลับโอ้โหเล่นยากครับเอลูกนี้ เสียบอลครับกลับมาบอล ดูครับบอล ตกเข้าในมาแล้วทางขวาว่างครับฝ่ามาโกย ตามฟาดเข้ามาทางซ้ายมาดูครับ บางลำเจียกก็พยายามเตะเกมที่แน่นอนดูครับ กลับไปตั้งกันใหม่ครับโกย เกมผ่านครึ่งทางแล้วครับของครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังไม่มีโอ้โห ผู้สาประตู จังหวะนี้ต้องชกทิ้งครับ ย้อนกลับมาบอลยิงไกลไม่ผ่านครับแล้วโดนดักกลับมาบาสให้มาจะสวนกลับครับ ขวาโอ้โหขวาสุดลูกนี้ จ่ายบอลนี่น้ำหนักต้องบอกว่าแรงเกินไปครับ
ยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับครึ่งทางผ่านไปแล้วของครึ่งเวลาแรกครับ ฉีบมาข้างหน้าลูกนี้โหม่งทิ้งได้ครับ
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับบาลเจีย ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับกั๊ก อัน ชิปมาลูกนี้เอาจับบอลแล้วตูแล้วจังหวะสองแย่ได้แล้วบอลลูกนี้เน่งๆยิงโอ้โหปัดเต็มมือเลยครับ พยายามเน้นทิศทางให้มันตรงกรอบว่าความแรงก็เลยลดลงไปครับโอ้แต่จังหวะยิงนี่ต้องบอกว่า เกือบจะทำได้ครับบอลครับโอ้โหเกือบนำแล้วแล้วทางมาเจียวจังหวะนี้ลุยไปออกหลังไปเองครับ โอ้สกอร์แรกของเกมยังไม่มาครับแต่ลูกเกมนี้ต้องบอกว่าสู้กันสนุกเลยครับโดยเฉพาะกลางสนามครับ ตอบโอ้โหบนเส้นแล้วลูกนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับเพื่อนบอย ให้มาเอ ตูครับเอเจอกับอันแม่แย่ที่บอลเข้าแม่นครับโบท ขวามาลูกนี้จับแรกไม่ดีแล้วลูกนี้ให้มา จะคืนเพื่อนไม่ได้อีกครับโอ้โหดูแล้วสวนกลับมาก็ให้บอล ลึกเกินไปครับโบ๊ทปล่อยออกข้างครับ แบงค์เอาจะให้เพื่อนตรงกลางไม่รู้เลยครับบอลเอาแต่กลับมาได้ครับ บอลครับไปเองครับหักข้อไม่ดีโบ๊ทเอาจะสวนกลับกับเพื่อนบอยทางขวาครับโบ๊ทให้ไม่ผ่านบอลอีกครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้เร่งจังหวะออกข้างไปเองเลยครับ จะขอเปลี่ยนตัวก่อนครับที่ข้างสนามครับ อ๋อใครจะเปลี่ยนใครจะออกนี่บอกเพื่อนเลยครับเอาตรงกลางครับเอานัดลงมาครับตอนนี้สำหรับทางด้านเพื่อนบอยครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับแบงค์ เปิดไกลมาจะให้เอเอาแล้วลูกนี้ตูครับ ย้อนมาเอ้าเตะไม่โดนจังหวะสองหนุนอีกทีหนึ่งโบ๊ทจะแรงเกินไปโอ้โหเอ ให้มาแล้วไม่รู้จะเล่นยังไงโอ้โหดูครับ โอ้ลูกนี้ฟาวล์ครับมาชัดเจนเลยครับ
แต่เองเจ็บเองด้วยครับช้าไปนิดนึงครับ
เปลี่ยนทางด้านโกยออกก็ตอนนี้เอาแบงค์ลงแล้วครับมานี่ครับเรียกว่า เป็นแบ็คขวาตัวจริงเลยครับของธนบาลเจียครับลงมาเนี่ยสั่งการในสนามแน่นอนครับ
บอล ดูว่าล็อกไปตรงกลางเอาครับกลายเป็นเข้าทางท่านเพื่อนบอยครับ เอ มองแล้วยังไม่โยนครับ บาสออกไปทางด้านซ้ายครับเอาลงมาสัมผัสบอลแล้วครับทางด้านนัด ล็อกเข้าตรงกลางแล้วไม่มีจังหวะเอามาถึงเอทีนึงตั้งขวาลูกนี้ล็อก ให้มาสุดริมเส้นก๊อฟปาดมาทางด้านไม่ผ่านนะโอ้โหติดทางด้านการ์ดครับแล้วสุดท้ายเนี่ยบอลมา โดนตัวเองออกด้วยครับ
โอ้แล้วจะขยับอีกหนึ่งคนครับตอนนี้ที่ข้างสนามครับเอาท็อปลงมาบ้างครับ
เอาครับเป็นหมายเลขสิบสามเนี่ยครับกระท็อปครับ เป็นอีกคนหนึ่งเลยครับต้องบอกว่าศูนย์หน้าตัวอันตรายเลยครับทางด้าน เพื่อนบอยครับตอนนี้ เปิดยาวมาข้างหน้าลูกนี้โอ้โหแล้วโดนสะกิดก่อนครับ
โอ้จะเอาหน่อยลงเหมือนกันครับมาลำเจียกครับใครออกครับ เอาหน่อยลงครับอ่าครับเปลี่ยนตัวลุกครับ
บางลำเจียกเนี่ยเปลี่ยนไปสามตำแหน่งแล้วครับ
เอาแล้วจ่ายติดครับเอาท็อปลูกนี้ลงมาใหม่ครับท็อป มาจะถึงไม่ผ่านแล้วจังหวะหลอกบาส จ่ายให้เอทีไม่ได้ครับ
อาจจะคิดนานไปนิดนึงอะทางด้านท็อป แล้วดูหูแย่งมาได้ครับยังไปทางด้านซ้ายได้ครับนัด โอ้โหแล้วจับแล้วบอลมันไม่เชื่องเท้าอะไรครับ
ให้ไปสวยครับนัด บาสลงมาเชื่อมครับเราให้ทางซ้ายมาท็อปอาร์ตัวครับ โดนประกบอยู่ครับท็อป อ้าวลื่นบอลล้มไปเองครับลูกนี้อ้าวโดนสวยครับแบงค์ ไหลทะลุไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนอู้ใจไม่ติดอีกครับรถดูครับจะโดนสวนกลับมาบอลเจ็บตัดมาได้ลูกนี้แบงค์อู้ล้มไปเองอีกแล้วครับอู้ดูว่าผัดกันท่าครับ นัดชิปไปทางซ้ายลูกนี้โอ้โหแม่น้ำหนักมันยังไม่ได้ครับ ปูเกมคู่สุดท้ายต้องบอกว่าสูสีจริงๆครับดูแล้วนี่ทันกันตลอดครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เปิดไม่ผ่านครับแบงค์จังหวะสองได้ทีหนึ่งบาสแล้วจะไปจ่ายตัดตรงกลางโอ้โหอาบอลจะสวนครับดูครับลูกนี้ ให้ไม่ทะลุอีกครับแล้วดูเอาครับสวนตอนนี้เปิดหน้าแรกเลยครับหมัดต่อหมัดแล้วใครแม่นกว่ากันครับ นัด จะให้เพื่อนลูกนี้ยังได้โอ้โหแต่ยิงไม่ตรงกรอบครับท็อปหลุดไปเยอะเลยครับ โอ้นี่ตอนนี้ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่เป็นทรงเลยทั้งคู่นี่ ผัดกันพลาดลุกผัดกันไปผัดกันมาเนี่ยโอ้โหดูแล้วความแม่นยำต้องบอกว่ามีน้อยด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้ครับ เป็นสั้นครับบางเจียกแบงค์จับแรกไม่ค่อยดีครับแต่ว่าเปิดลูกนี้ก็ออกไปเลยครับ โกคิกขึ้นมาครับเพื่อนบอย ชิปยาวขึ้นมาข้างหน้าอาครับ บางเสียเช็ดตรงกลางไม่มีใครครับบาสไปเก็บกลับมาครับเพื่อนบอยจะสวนครับ หลบไปสวยครับบาสแล้วให้ซ้ายมีพื้นที่ครับนัดเข้าขวาแล้วไม่ยิงซ้ายเคียยิงไม่ตรงกรอบอีกโอ้โห ดูในจังหวะนี้หลอกสวยเลยครับโอ้แต่จังหวะจบไม่ดีครับ เป็นสั้นอะบอล ฟาวครับอ่า เล่นเร็วเลยครับ กัด แบงค์ จะให้ลูกนี้ดูครับต้องคืนกลับมาที่กัดอีกทีหนึ่งบอลมีพื้นที่แล้วครับบอล โยกไปข้างในหลบมาสองครับยังโดนดีเลยนิดนึง โอ้จะไปล็อกเข้าในไม่ผ่านแล้วดูสวนขึ้นมาสามสี่คนครับ ท็อปสามต่อสามท็อปยิงเองครับโอ้โห โกคิกครับ
ฮัลโหลครับพ่อ
ชิปยาวขึ้นมาลูกนี้
ยังไม่จับเลยครับเดี๋ยวรอคู่สุดท้ายนี้จบก่อนครับ
จังหวะสอง แล้วมือไปเหนียวครับโอ้โหบาสครับ
จับเลยครับ จับ
มือเหนียวชัดเจนครับเสื้อยืดเลยครับ
เดี๋ยวรอเขา ใช่ครับ นนท์ยังไม่จับคู่สุดท้ายยังไม่จับครับคู่สุดท้ายยังเตะอยู่ ทุ่มหนึ่งครับ
อ่าแล้วฟรีคิกกลางสนามครับก่อนหน้านี้มีเล่นลูกสูตรไปแล้วรอบหนึ่งครับ
สุดท้าย ก็รอคู่สุดท้ายเนี่ยครับ
ปล่อยให้กัดครับแล้วกัดขอยิงเองไม่ตรงกรอบครับ
เสมออยู่ครับ
ขึ้นมาเองครับทางซ้ายครับเอ เอย้อนกลับมา ดูครับบอกเพื่อนไม่ขยับกันครับ แบงค์ เอ เอจะไปเองไม่ผ่านแบงค์แบงค์เหมือนรู้เลยครับ จังหวะล็อกไปล็อกมาเนี่ยโอ้โหเอสไตล์ต้องบอกว่าถ้าใคร เล่นด้วยบ่อยๆก็น่าจะรู้ว่า นัดล็อกสวยครับล็อกให้มาเอคิงเปิดไปเสาไกลสวยครับท็อปยิงโอ้โหไม่ตรงขอบครับแม่เสาแรก กัส ช้าง โยกไปสวยแล้วให้ลูกนี้ถึงด้วยทางขวาแบงค์จับแล้วล็อกเข้าซ้ายไม่ผ่านโอ้โห ว่าถ้าผ่านไปได้หลุดเลยครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีแล้วครึ่งเวลาแรกครับโอ้ตอนนี้เวลาจริงหมดแล้วครับ เอาครับโอ้โหตอนนี้เกมสนุกทีเดียวครับดูครับคู่สุดท้ายยังเสมอกันอยู่ครับศูนย์ศูนย์ ท็อปจะไปทางเดิมอีกเล่นยากแล้วครับมาโดนลุมสองคน บอล แหย่มาสวยแล้วดีดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห บางลำเจียกครับดูครับโอ้จังหวะมีเสียบอลทางซ้ายครับแล้วตัวสวนกลับมาไม่ต้องชมครับ โอ้ไหล killer pass มานี่หน่อยไม่ต้องจับเลยครับรอจังหวะจนผู้รักษาประตูครับออกไปสุดแล้วดีดลูกนี้สวนเข้าไปเรียบร้อยแล้วเสาแรกครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหดูว่าเสียง่ายครับแล้วต้องบอกว่าเสียช่วงเวลาสำคัญด้วยครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้โหดูครับแม่สมาธิอาจจะหลุดไปด้วยนิดหนึ่งครับทางด้านเพื่อนบอยครับ หนึ่งศูนย์นี่ก็ถือว่าอ่าแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลย